อยู่จังมั่ง
เอ๊ะ มาทำงานก็ได้แนวกินพร้อม
หมานคือเก่าจ้า
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาปิ้งกบ แจ่วแซ่บเนาะ
มา มา กินข้าวได้
มาได้ มาได้ กินข้าวเที่ยงได้บัดนี้ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องจ๋า พากันมานา
มาเฮ็ดเวียก
มาเฮ็ดเวียก
ใส่เบ็ดพร้อม
แล้วก็หาอยู่หากินไปนำ เมื่อคืนนี่บ่าวเคนไปไต่กบไต่เขียด เพื่อมาทำเหยื่อ ใส่ปลาค่อหรือปลาช่อน เหยื่อกลางวันหรือกลางเว็น
กลางวันหรือกลางเว็น
ตื้นแท้ ฮู้ สวบแล้วพุ่นบ่าวเคน ปั้วโลด เอาลงข้างน้ำบ่ได้บ่ เลาะแบบนี้บ่
นี่ปลา ตัวก็ยังเล็กหลาย
เพิ่นไปไต่เขียดเมื่อคืนนี่ ใส่ปลาค่อก็น่าเพิ่นนะ เวลามาสวนแล้วมันสวบจวบจวบอยู่เสียง
สอนมันเด้
เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องจ๋า เฮ็ดเวียกไปนำ หาอยู่หากินไปนำ ตัดวงโคนต้นปาล์มจ้ะ สาวติ๊กกะถอนหญ้า กินข้าวกินน้ำจากคลิปที่แล้วแล้วก็ โอ้ ดอกบัวเนาะ กำลังบานเต็มเลย เออ บ่ได้เอาไปปลูกในกระถางหน้าบ้านบ่าวเคน มันทำบ่แม่นบัวกินได้เด้ มันเป็นบัวแบบนี้ บัวสวยงาม อันนี้สวนลุงข้างๆ สวนปาล์ม สวนยางคือกัน เอาให้บ่าวเคนเลาะใส่ก่อนพี่น้อง บ่าวเคนหากะใส่หลังที่สาม หลังที่สองเมื่อกี้น่ะมากินเลย หากบ่โดน มาไล่สวบเลยไหม นั่นนี่ นั่นนี่ ได้ยิน บ่าวเคน เขียดบ่าวเคนลอยอยู่เทิงฟ้าแล้ว กะย่ามันบ่ มาเบิ่งดูนี่มันลอยขึ้นเทิงฟ้าแล้ว หั่นดิ โอ้ มากินเลย ไวแท้ เห็นเด้นี่ เห็นบ่ นี่มันพันขึ้นแล้ว เออ เอาไม้ออกแล้วก็ม้วนลงดูนะ พันขึ้นเลย ค่อน้อยเนาะ โอ้ย ดอกบัวก็งามขนาดเลยพุ่นนะ วิวพี่น้อง ดอกบัว ถ้ามองด้วยตาเปล่าจักสีขาวสีชมพูนี่ค่ะ แต่ในกล้องเนี่ยบ่ค่อยเห็น ย้อนแสงนำ กินต่อหน้าต่อตาเลย สองเทื่อแล้วมาสวบ ตอนนี้เที่ยงแล้วพี่น้องจ้าตัดวงโคนปาล์ม เบิ่งเข้า งามงาม เบิ่งกอไหมคนน่ะ เตรียมถอดแล้วจ้ะ แต่ละสุ่มแต่ละกอ อันนี้ภาษาบ้านเฮากะเข่าเหื่อเด้อจ้ะ คือเข่ามันขึ้นเอง เข่าจากปีที่แล้วที่สติเคยเอ็ดนาเนาะปีนี้บ่ได้เอ็ดแต่ว่ามันมีเม็ดเข่าที่มันหล่นแล้วมันขึ้นเอง แต่มันงามก็เลยเว้นไว้ ไว้เกี่ยวอันนี้มันเริ่มถอดรวงแล้วจ้ะคุณนะ กอเข่าไหม อันนี้เฮาบ่ได้หว่านได้ดำเด้อ มันเกิดเองผู้เป็นสุ่มเป็นสุ่มอยู่ผู้ กอเป็นกออยู่ผู้เนาะ ผู้นะ ล้มอันนี้ ไปบัดนี้เฮาสิไปยามเบ็ดเฮาจะเที่ยงเลยไปรุ่นกันบัดนี้ เหยื่อบ่าวเคนเหยื่อเขียดบ่าวเคนทำงานหรือเปล่า
ทำงานหรือเปล่า
ผู้เละที่เดิมเฮาผู้เละ เครื่องตะยุงตะหยาก็เอาไว้ใจหั่นลุงแกก็มานาคือกันจ้ะ ต้มกาแฟรอแล้วปุ๊ พากันไปเซาเมื่อยน้อยนึงแหละเมื่อกี้นี่ ไปกินกาแฟอยู่เถียงแล้ว ต้มกาแฟกินกาแฟอะไรกินฮอตเที่ยงกินฮอตบ่ายเด้อเวลาเอ็ดเวียกนี่ <laughs> พี่น้องเป็นอยู่บอกกินเบิดมื้อ อย่างน้อยสองซองแหละเท่ากระบ่าย
บ้าน เหลือแต่วิญญาณ
ฮะ พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
<laughs> โดนเห็น
คือโดนเห็นนะนี่กะ กลัวอะไรเห็นมันบอกเคน
แต่โคตรน้อยเลย
นี่พี่น้อง เครียดไหม
เหลือแต่วิญญาณ
เหลือแต่กระดูก กับขา
เปลี่ยนได้แล้วจ้ะ
เอาเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อซ้ำซาเมื่อ
มาเนี่ย
หลังแรก
มันก็โหดเกิน
กินโหดมากตอนนั้นมันสวบอยู่เหนือปัวปัวอยู่
เดี๋ยวเปลี่ยนไปก่อน
ตามเหยื่อใหม่ หลังนี้เด้คืออยู่ได้หลังนี้ ตอนนั้นมันทำท่าอยู่ มันทำท่ามีปลามาสวบอยู่
โอ้คันนี้ก็เบิด
คันนี้ดิคันที่สอง เอา
โอ้มันเกาะคันนี้
มันคือกินแบบนี้อ่ะพี่น้องเบิ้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 ง หลังใดก็ได้
มันก็เห็นกินน่ากลัวแท้
โอ้ปลาอะไรอ่ะ มันก็บสวมหมากเบ็ด มันคือกินแบบ เหลือแต่กระดูกกันไหม
เลาะเอาเลยมัน
กินโหดขนาดอันนั้นอะไรน่ะดำๆอยู่หลังนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ชักไปเบิ่งดูนะ
มันเป็นหอยเชอรี่บอก
ยาก ยากไปเบิ่งสิ
อย่าบอกนะว่าหอยเชอรี่หรือหอยปังอยู่นี่ค่ะหอยปัง
ฟังหลาย
หอยปังหลาย อย่าบอกหอยปังมาแทะคือกัน ปลาโค ปลาเคน ปลาโค แต่มันตุยแล้วบ่นี่ โอ้ <laughs>
มันไม่ดิ้นเลยค่ะ
มันเมื่อยดิ้นเลย
ว้าย มันไม่ดิ้น
เออก็ใส่แต่เศร้าพุ่นเนาะจนเที่ยง
เด็กร้อนแล้วเยอะได้ปิ้งอยู่เบิด
เออ โอ้พุ่นน่ะเสียงมันสวบปั้วโลด
ฮะ
อ๋อได้ปิ้งแล้วตัวนึง
ปิ้งกินเที่ยงแล้ว
เออ
ตามไปอีกก่อน
ตามไปยามอีก
อีกคำซ่าเลย เอาเลิกงาน
บ่าวเคนไปยามผู้เดียวทางผู้ หล่อนเพราะว่าลังฮะ มันหล่อน หรือเหยื่อรุด บ่เหลือเลยเพราะว่า อย่าบอกนะจะได้แค่ตัวเดียวพี่น้องจ๋า ตัวเดียวก็เอาไปปิ้งคือเก่า
ตั้ง
เถอะนะ
นั่นอีลุงที่สะตีนโพนตัวนี้เนี่ยอีลุงขุดหลุมไว้แล้วบ่มีหมกเบี้ยวเป็น
ตัวเดียวก็พอได้ปิ้งอยู่เด้อ
เป็นขั้นอยู่คนนี้
นี่ ปิ้งกินกับลุง
ปีหน้าสะลงอีก
อยู่เถียงนาน้อย
หอยหางพอได้กินน้ำหอมมานาน
คักขนาด คลาสสิก มานาบ่ต้องย่านฟ้าย่านฝนมีเถียงนาน้อยผม
อืม
เนี่ยอยากเนี่ยกินแต่เบิด นอนได้พร้อม
เถียงนาคนโสด
เถียงนาคนโสดว้าย เพชรประเดกเกลือมีเบิดหัวตะไคร้ข่า เตรียมแต่แนวกินมาหาเครื่องเอาข้างหน้าเนาะ ปิ้งปลาสุกก่อน
เดี๋ยวพ่องวนจับ
เกี่ยวสั่งเลย
คอยผ่านก็ให้นะ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาปิ้งกบ
ปิ้ง
แจ่ว
เอาปิ้งมือหมา
อ่อม แกงกบใส่หมักบวบ
แม่มันใจอ่อม
อันนี้แม่
อืม
ฮักในแม่ปลาโคนี่ยังเบิ่งเนื้อนี่
โยม บิดโอ้ยมันฮ้อน
หอนนะ
ว้า
ตาแซ่บเนาะ
มา ข้าวได้
มาได้กินข้าวเที่ยงได้บัดนี้ ข้าวเที่ยงให้กินตอนบ่ายกินแล้วก็ พากันไปเวียกต่อ
อืม
เป็นอะไร
ฮ้อน เมื่อย
<laughs> เมื่อยพี่น้องบัดนี้ กินข้าวแล้วก็พากันมาตัด หญ้าต่อจ้ะจนเปียกเนาะ
จุดเปียก
ช่วงบ่ายยังมีแดดเนาะ
ยังมีแดดฮ้อน
ฮ้อน ดูดิ
ฮ้อน
เราติกระถอนรอบวงโคนมาเคนกระตัดไล่นำหลัง ไปกู้เบ็ดเมือได้แบบนี้
เมน
ตอนนี้3 โมงจะครึ่งแล้วจ้า
เมื่อ
<coughs> ช่วงแรงเบิ่งแดด
ลึกแดดใครช่วงเช้ามันมืดฟ้ามืดฝน
โอ้ แม่น
เฮ็ดได้แต่เช้า
โอ้ยยามแรงเลย เอาเรื่องอยู่เด้
เอาเรื่อง
แดดฮ้อน
ลึก
เมื่อยแล้วนำจ้ะ3 โมงกว่าเลย
เมน โมงฟ้าเมื่อต้มข้าวให้เด็กๆอีก
เวียงเฮือนยังอยู่
เวียกยังหลาย
เมื่อค่ำหลายไปวุ่นวุ่นน้ำเวียงเฮือนเนาะ
เน้น
ตอนติ๊กก็ยังไม่ได้ซักผ้าคือกันมือนี่ร่นตะกร้าอยู่
ของเราเองไปยามเบ็ดเบิ่งดู
ไป
ที่ได้แนวใหญ่แนวกินเมื่ออยู่บ่เที่ยงหาได้กินแล้ว
หญ้าเขาตาเนี่ยนะตาอยากแดงหญ้าเขาตาด้วยนะลูกบอกดีๆ
ฮะ
ตอนเที่ยงหาได้
เบ็ดตามัน
อ่อมได้ปิ้งปลา กินข้าวกับลุงอยู่นาไปพยายามเบ็ดละเมื่อแบบนี้
มันเปื้อนเลยแหละ ไม่ต้อง
ถึกบ่ โอ้
อ๋อ
โอ้
ตัวใหญ่แท้
เหยื่อเขียดทำงานแล้ว ฮะ
ไปใส่แล้ว ยัง
อยู่จังมั่ง บ่ขึ้นมาโชว์ตัวเลย
โอ้ย
ใส่เดียวนี่เลยเนาะ
ใส่เดียวของเดียวน่ะ
ต่อหน้าต่อตาเลย
รุ่นนี้เนี่ย จับจับจับ
ตัวที่สอง ปิ้งแล้วตัวนึง ปลาค่อน้อย เห็นคักๆ ก่อนนะ
เดี๋ยวเอาถุงแยงมา
เกาะรถเลย โอ้ ลุงใจเมือ อย่าเอาไปให้ลุงใจนำ ลุงใจเมือแกง
กินท้องอีกแล้วหลังนี้
ถึกอยู่หรอบ่
ถึกอีกแล้ว ไปทางบ้านนี่ครับ
โอ้ ขอกเดียวเลย เอาขึ้นมา ตุย
ฮ้อนมุมนี่ มุมเมื่อกี้มันอยู่ห่มไม้ด้วยเนาะ ไทยเดียวเลย
สองตัวละ อ่ะ ถือมาโชว์ดู
สองละ เอ๊ะ มาทำงานก็ได้แนวกินพร้อม
หมานคือเก่าจ้า ต่อหน้าต่อตา ป้า มึงเหยื่อหน่อยไหม มึงสภาพเหยื่อนะ
โดนกัดขาขาด
เล่นดิ มันขึ้นมานี่เมื่อกี้นี่ ปวกเลย
เอ้า กิน
มันขึ้นอยู่นี่ก็โยนให้มันโลด ไป เดี๋ยวขึ้นมากินอีหลีนะ บ่เคน มันคือบ่ มันมาสวบเหยื่อแล้วมันสวบบ่แม่น ขาดครึ่ง ได้สองตัวไปให้ลุงใจเนาะ อยู่เฮือนเอาปลาหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้แก พอดีเมื่อกี้นี่แกว่าแกเก็บบวบนี่ดิ บวบ เห็นบ่ นั่นน่ะ แต่มันอยู่สูง ทางนั้นสติ๊กเห็นสองหมากเมื่อกี้นี่ บอกแกแล้วแกน่าจะมาเอาแล้วแหละ พอดีเอาปลาให้แกไปแกงกับบวบเนาะ
แม่น
พยายามอีกดู ทางพุ่นอีกสี่ห้าหลัง จักหลังเบ็ดฮอด 10 คน
10 หลัง
10 หลังพอดี
10 หลังพอดี พอดีเราเอาไปให้
หลังสุดท้าย สรุปได้สองตัว
ได้สามตัว
หึ อ๋อ
สามตัว
ได้สามตัว
กินตัวหนึ่งตอนเที่ยง
เออ ไป เออ สอง เอาไปให้ลุงมานี่ ไม่รู้แกกลับหรือยัง โอ้ แกบ่เห็นนะคะ บวบเนี่ยแกแล้วคุณบักใหญ่
โอ้ หน่วยบักใหญ่ บวบหอม
ในน้ำผู้บ่เคนด้วยผู้ อู้ ในน้ำตั้งหลายหน่วยผู้ แกบ่เห็นเด้ค่ะ
แก่หมดแล้วบ่
แก่แต่ก็มีอ่อนก็ยังอยู่ฟากผู้ กี่สติ๊กได้หน่วยหนึ่งเลยดิ บอกแกว่าเห็นสองหน่วย แกมาเอาหน่วยหนึ่ง ยังหน่วยหนึ่งผู้ แค่บ่เห็น
แต่ที่ก็ลงไปบ่เห็น
เด้ เก็บมาให้นะ
นี่ดิ หน่วยนึง เจ้าได้หน่วยนึงไหมแน่
บ่ บ่
ฮ่า
นี่
บ่เห็น
หน่วยน้อยหั่น
ฮ่า ข้อยเห็นเจ้าหยางเครือมันอยู่
ก็บ่เห็น
ฮ่า ข้อยนึกว่าเจ้าเห็นได้ค่ะ หยางเครือมันอยู่
พอดีต้มใส่ปลาแลง
เออ เออ เดี๋ยวข้อยไปเอาให้ซะละข้อย ถ้าว่าแสดงว่าเครือหั่นที่มันขาดๆ อยู่ค่ะ
ไป
เอาบวบให้เราอีกก่อน พี่น้อง บวบอยู่นี่ แกบ่เห็น แต่ติ๊กเด็ดเรียบร้อยเลย สติ๊กเลยมายามเบ็ดรอบแรกเลยเห็นบักบวบนี่สองหมาก แกหันเก็บมาแล้วหมากนึง สติ๊กเลยบอกแกว่าไปเอาเด้อบวบ มันสิแก่ถึงอยู่สองหมาก แต่แกมาแล้วแกบ่เห็น แกสายตาบ่ค่อยดีจ้ะ แกสายตาบ่รู้ว่าสั้นหรือยาว แต่ที่แน่ๆ แกสายตาบ่ดีหั่นแหละ สติ๊กก็นึกว่าแกสิเห็นเนาะ มันมามันก็อยู่แบบนี้เลย แล้วก็มีอยู่นี่หน่วยนึง สติ๊กเก็บไปเมื่อกี้นี่ มาเห็นแกเห็นปะพี่น้อง ร่องรอยแกเดิน ดึงเครือบวบขาด <laughs> เว้ยนะ มันเหี่ยวเว้ย บ่เห็นแกวะ นี่อีกหน่วยนึงอยู่นี่ สติ๊กเก็บเลย อีกหน่วยนึงเถื่อติ๊กซูมมาพี่น้องเบิ่งอยู่ยอดต้นอันนี้ มันอยู่สูงแฮง มีอีกดี มีอีกทีก็อยู่ฝั่งพุ้น พุ้นแหละ แต่ว่ารวมกันแล้วก็ได้สามหมาก บวบก็ได้ พอแกงอยู่ พอดีแกงใส่ปลาค่อเลย แกงไปแกงแลง เอา สำหรับคลิปนี้สาวติ๊กก็ลาพี่น้องเลยเด้อจ้า